ดีค่ะ รีวิวของเล่นกันนี่ของเล่นเต็มไปหมดเลยนี่ ว้าวมาดูอะไรเนี่ยไดโนเสาร์ ราคา180 บาท ว้าวนี่ เรามาเปิดกัน ว้าว มีไฟด้วยดูไฟที่ตา ต่อมา ไดโนเสาร์อีกแล้วว้าวโคตรสวยนี่ตัวนี้มีไฟ โอเค เสือ tiger
สวิตช์ก็ได้นะ
โอเค เจ้าเต่าทองสีชมพู นี่เปิดก่อนนะ ตรงไหนอ่ะ ว้าวดูมีไฟด้วย
มีเพลงด้วย
ใช่นี่มาดูตัวต่อมา ว้าวโคตรสวยอ่ะ
ไทรเซราทอปส์แต่เป็นหุ่นยนต์
โคตรเฟี้ยว
มีเสียงร้องมีไฟ
ไดโนเสาร์คอยา
แบคิโอซอรัส
ว โอ้มีไฟที่ตาด้วยตัวนี้มีเสียง
อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายเป็นเจ้าช้างครับ
ลืม elephant ช้างว้าว
โอ้มีไฟที่ตาด้วย
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอพอแค่นี้นะบ๊ายบาย